Pop it, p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 op it.
Holy, holy, holy.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องเต๋า Channel นั่นเองครับผม ในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะพามารีวิว ห้องครัวในบ้านของผมนั่นเองนะครับผมหรือว่า นั่นแหละนะครับผมห้องครัวนั่นเองครับผมโอเค นี่ครับผมนี่ก็คือห้องครัวของผมนั่นเองนะครับผมพ่อ ของผมเนี่ยก็ใช้ห้องครัวนี่แหละนะครับผมเป็นที่ตัดต่อคลิปเลยนั่นเองครับผมเพราะมันเสียงเบานั่นเองครับผมนี่เลยครับผมห้องครัวอยู่บ้านของผมเนี่ยมีสองห้องครัวนะครับผมนี่ก็คือห้องครัวอันแรกนั่นเองครับผมนี่เลยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวอันต่อไปกันเลยนะครับผม ห้องครัวอันต่อมานะครับผมห้องครัวอันนี้อยู่ในบ้านนั่นเองนะครับผมนี่เลยครับผมห้องครัวอยู่ในบ้านเนี้ยก็จะสะอาดกว่าที่อยู่ข้างนอกนั่นเองนะครับผมก็จะมีเตาแก๊สสองอันเลยนั่นเองครับผมนี่เลยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวห้องครัวนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ